ป้าแอนมาเย็บผ้า เนี่ย คนเย็บผ้าหน้าตาสุดีดี รีวายนะ ไม่ใช่ของเล่นนะ รีวาย
มีมีมีทุก
ร้านนี้ยังนี่ร้านนี้ยังนี่
ร้านยุพาพรค่ะ
ร้านนี้ก็
ร้านยุพาพรค่ะ
ร้านยุพาพรเด้ออยู่ซอยศรีสมิทหน้าเซเว่นผู้ใดสนใจกะ
มาปักเสื้อนักเรียนเด้
เออมาตัดเสื้อนักเรียนมานี่
อ
อืม
เสื้อแท็กซี่ปักโลโก้ได้เบิด
เออ ได้ทุกอย่างทุกแนว มี มันติดกับเซเว่นนะนั่นน่ะเซเว่นนะ
ทุกข้างทุกข้างค่ะ
เซเว่นมันติดกับเซเว่นนี่ล่ะคน คน คนเย็บกับผู้งามๆนี่ล่ะ
คนเย็บหน้าตาดีไปหมด
เออ คนเย็บหน้าตาดีนี่ล่ะ
หน้าตาดีไปหมด
คนเย็บก็หน้าตาดีนะหน้าตาสวยก็ยัง คนเย็บก็นั่งดูทีวี อืม มีหลายอย่างหลายแนว
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าจะสวัสดีค่ะ
ยังก็
สวัสดีค่ะ
ไป ไปแอนมาเย็บเสื้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อผู้ใดก็ได้นี่ล่ะ มาโลดมาเย็บนำเราโลด